มาเก็บแตงไทยในสวนกันค่ะทุกคน นี่เบิ่งค่ะ หน่วยงามๆเด้อค่ะ เหลืองงามเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็ปลูกไว้นะคะ จนเขาเป็นหน่วยแล้วค่ะทุกคน ทุกคนนี่เบิ่งค่ะ ขวนเขาหลุดออกมาพอดีนะคะ ทุกคนนี่ โอ้เบิ่งค่ะ นี่แตงไทยหน่วยงามๆค่ะทุกคน นี่ค่ะต้นนี้ก็คือสุกแล้วนะคะ เห็นบ่คะทุกคน ขวนเขากะหลุดแล้วนะคะ นี่ เบิ่งค่ะป๊าด มาค่ะ เดี๋ยวมาเก็บออกกันเลยเด้อค่ะ นี่ป๊าดทุกคน กลิ่นหอมหอมค่ะ นี่เก็บออกมากินแตงไทยนี่ก็คือหอมโชยเลยเด้อค่ะทุกคน ถ้าขวนหลุดแบบนี้ก็คือสุกแล้วเด้อค่ะ
มาเบิ่งค่ะ ต้นนี้กะหน่วยสุกจนแตกคาต้นเลยเด้อค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ กลิ่นเขาก็หอมหอมแฮงเด้อค่ะทุกคน